สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำเส้นใหญ่โฮมเมด เส้นใหญ่ทำเองง่ายๆจากแป้งสามชนิดเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทำง่ายในกระทะ ไม่ต้องอบไม่ต้องนึ่งใดๆนะคะ ขั้นตอนแสนง่ายได้เส้นใหญ่เส้นนุ่มๆแบบนี้ วิธีการแสนง่ายเลย เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วัตถุดิบทำแป้งเส้นใหญ่นะคะ ก็มีเท่านี้เองค่ะเพื่อนๆ ตัวหลักเลยก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็แป้งข้าวเหนียว ห้าสิบ กรัม แป้งมันสำปะหลัง ห้าสิบ กรัม แล้วก็น้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะ น้ำเปล่านะคะ สองร้อยมิลลิลิตร ผสมแป้งทั้งสามตัวเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งมัน ตามด้วยน้ำ คนทุกอย่างให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แป้งเหนียวข้นแบบนี้แล้วเป็นใช้ได้นะคะ เพื่อนๆคะ แป้งแต่ละยี่ห้อเนี่ย ความเหนียวหนืดอะไรไม่เท่ากันเนี่ย ถ้ามันเหนียวเกินไปเติมน้ำเพิ่มได้นะคะ แต่อันนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะเติมอย่างสุดท้ายก็คือ น้ำมันพืชค่ะ คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อกันเลย ใช้กระทะเทฟลอนแบบนี้นะคะ ตั้งกระทะไฟอ่อนๆ แล้วก็เอาน้ำมันมาทาให้ทั่วกระทะเลยค่ะ แล้วเราก็นำแป้งที่เราผสมนะคะ เทใส่ลงไปในกระทะ หยอดให้ทั่วเลยค่ะ เกลี่ยกระทะให้เป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ ให้แป้งเขาอยู่ทั่วกระทะแบบนี้ แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ ระหว่างรอก็เอาน้ำมันมาทาจานที่รองแป้งนะคะ แป้งเส้นใหญ่ เจ๊ปานมีใบตองก็เอาน้ำมันมาทาที่ใบตองแบบนี้ ไม่เกินสองนาทีนะคะ แป้งก็เริ่มสุก เราก็เอาน้ำมันมาทาเลย ทาให้ทั่วนะคะ จะได้แป้งจะได้ไม่ติดกันเวลาที่มันต้องทบกันหลายแผ่น เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เส้นใหญ่ของเราก็เรียบร้อยละ ทำแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะหมดเลยนะคะแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นใหญ่ทำเองง่ายๆ ด้วยแป้งสามชนิดเองนะคะเพื่อนๆ รับประกันความเหนียวนุ่ม แล้วก็เส้นใหญ่ หนึบหนึบบางๆ เนื้อแน่นๆ ทำง่ายและอร่อยด้วยค่ะ ทีนี้ก็ไม่ต้องซื้อเขาแล้วนะคะ เส้นใหญ่ทำเองสูตรง่ายๆ แป้งนุ่มๆ หน้าตาดี ทำเองมั่นใจสะอาดปลอดภัยด้วยค่ะ เส้นใหญ่เซ็ตตัวแล้ว เราอยากจะเอาเส้นใหญ่มาทานนะคะ ก็เอามาหั่นหรือเอาไปใช้มีดตัดได้เลยค่ะเพื่อนๆ ตามสะดวกเลยนะคะ ใครอยากทานก๋วยเตี๋ยวหลอด ใครอยากทานเส้นใหญ่ราดหน้า ก็เอาไปใช้ได้เลย แบบนี้เลยค่ะ หั่นเป็นเส้นๆ ตามขนาดพอใจเลยนะคะ เราก็ลอกเส้นเป็นชั้นๆ เอามาทำก๋วยเตี๋ยวอาหารได้เลยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าก่อนนะคะ ไว้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เส้นใหญ่ทำเองง่ายๆ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ